ทำไม Sextoy เนี่ยหาซื้อยากจังแล้วทำไมถึงผิดกฎหมายครับ
ค่ะ
วันนี้คำถามทำไม
ในเผอิญ
เยอะมากเลย <chuckles>
กฎหมายอ่ะ มันเป็นกฎหมายเก่าอะค่ะตั้งแต่สมัยก่อนมันก็เลยทำให้เรื่องของ
อืม
Sextoy นี่ยังผิดกฎหมายอยู่แต่ว่าเท่าที่ทราบเขาก็มีการ พิจารณาว่าจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยใหม่นะมันก็เลยทำให้ตอนนี้
อืม
Sextoy เนี่ยยังเป็นของผิดกฎหมายก็เลยหาซื้อได้ยากนะคะ
ค่ะ
ก็อดทนรอไปก่อนค่ะเผอิญมันเป็นกฎหมายเก่าค่ะ
<chuckles>
เก่ามากเก่ามากเก่ามากจริง
เก่ามากก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้นะคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้